สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้เขาพระลานเด้อจ้าพี่น้อง ยายว่าสิมารอหาฝนฝนตกดีหลายยายว่าสิมารอหาเห็ดเพาะเบิ่งเนาะจ้าเห็ดเพาะผายเพาะหนังละจ้าได้หยังก็เอาอันนั้นแหละเนาะจ้า ป่าบ้านน้องเมียกจ้าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าลุ่นต่อเด้อจ้าว่ายายเอ็มมันบ่มันจ้าเขาพระลานจ้ามื้อนี้ พอแล้วจ้าพี่น้องเฮาบ่หลายดอกจ้าแก่เบิ่งเนาะจ้านี่ สิอ่อนหรือแก่บ่ฮู้ยายก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าคือสิอ่อนอยู่ดอกจ้าเพราะว่าอันมันเมินเนาะจ้านี่ อ่อนบ่อ่อนก็เอาไว้ก่อนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เมินอยู่จ้าอ่อนอยู่จ้า เขาบ่ล้านก่อนจ้าจังสิเข้าดงเนาะจ้า เพื่อพ่อเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำมังเฮ็ดพอก่อนจ้ะ หาตามพระลานจ้ะพี่น้อง ที่หาสิละจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ผลจ้ะ ยายจะเบิ่งเฮ็ดพอพระลานก่อนจะสิเข้าดงจ้ะ คันมันแก่ยายก็บ่เอาคือกันล่ะจ้ะพี่น้องถ้ารุ่นต่อเด้อจ้ะ รุ่นจ้อพ่ออีกละจ้ะพี่น้องนี่ เที่ยหาได้อจ้ะจังสิเห็นเพิ่นบ่ได้ผลเด้อจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ มีดอกอ่อนดอกแก่แล้วนะจ้ะพี่น้อง มันบ่จ้ะนี่ จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ถ้าขึ้นพระลานเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ถ้าไปขัดเอาอีกอยู่บ้านเนาะจ้ะ แต่ตัวแก่เขาก็ไปใส่กระแทหน้าไว้ ใส่ห่วงย่างขาเหือนี่จ้ะเพิ่นบ่ได้ผลนี่จ้ะพี่น้อง บ่จ้ะนี่ แต่ยายก็สิเข้าอันดงเบิ่งบ่รอเบิ่งเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะว่าเฮ็ดหยังสิออกเนาะจ้ะฝนตกแห้งจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้เข้าป่าสองมื้อแล้วจ้ะคืนฮอดพี่น้องเลย มาช่วงบ่ายไปรอเบิ่งก่อนนะยายว่า เบิ่งหาจ้ะ รอพระลานจ้ะพี่น้อง มาจ้ะเนี่ย ถ้าขึ้นพระลานได้ขันเด้อจ้ะ มื้อในพี่น้อง ยายเอ็มมาหาเห็ดจ้ะปลามันขึ้นเด้อจ้ะปลาดุกนี่จ้ะเห็นบ่นี่จ้ะนี่ ปลาดุกอ่อนจ้ะ ยายเอ็มตีเอาเนาะจ้ะปลาขึ้นจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง เขาดงเลยจ้ะพี่น้องกำลังพอเฮ็ดข้าวดินดอกหนึ่งงามๆด้วยจ้ะนี่ ยายเขามากระบายกลัวเลยเด้อจ้ะ เขาดงจ้ะเฮ็ดพอบ่คือไปได้จ้ะ เดี๋ยวสรุนต่อเด้อจ้ะเขาดงสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะ หาจนเมื่อยจ้ะพี่น้องกำลังมาพอดอกหนึ่งจ้างามๆอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ พอดอกเดียวเด้อจ้ะ เพิ่งข้ามจ้ะ ราคาตันอยู่จ้ะ ลังพอดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พอดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วพระลานเลยจ้ะ คือเฮ็ดออกตามพระลานบ่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะนี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ออกพระลานโอ้อันขึ้นพระลานนี่เลยจ้ะพี่น้อง พระลานใหญ่ขึ้น ได้หาเมื่ออะไรก็ว่ามารอเบิ่งพระลานเบิ่งกันนะ เพื่อใดอัน เฮ็ดพอว่าแกกเด้อจ้ะ พระลานขึ้นแอวคันเด้อจ้ะนี่ พออีกเลยจ้ะเฮ็ดพอจะขึ้นพระลานจะยังอ่อนอยู่เลยจ้ะมันมืนอยู่จ้ะนี่ จ้ะดอกหนึงจ้ะ เฮ็ดอืดเฮ็ดอยากจักสิหาเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ก็จะเคลียร์เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเพิ่นออกใหม่จ้ะพี่น้อง ตัวออกใหม่ก่อนเด้อจ้ะตัวออกเก่านั่นแก่จ้ะพี่น้อง เบิ่งหาจ้ะ หาตามปลาเขาย่อมหน่อยเนาะจ้ะ เมื่อจ้ะเบิ่งหาจ้ะพี่น้อง จักสิหาเห็ดหยังแหน่เนาะจ้ะ จ้ะ แล้วจะรุ่นต่อเด้อจ้ะ อ่อนอยู่จ้ะแต่ว่าหาบ่คือแห้งจ้ะ หาเห็ดดอกก็บ่คือหา ยหนูก็บ่คือเนาะจ้ะนี่ จ้ะ ตัวนี้แก่จ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ผลเด้จ้ะพี่น้องนี่ ต้องแค่เอาจังสิได้ ตัวนี้เน่าจ้ะน้ำมันแช่หลาย จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่เพิ่นบ่ได้ผลเด้จ้ะพี่น้อง กระดอกอ่อนเพิ่นนี่สิได้เคลียร์เอาเด้อจ้ะนี่ ออกใหม่จ้ะนี่ จ้ะ กระดอกเพิ่นออกกองอวดก้อนนี่เพิ่นจะบ่ได้เคลียร์จ้ะเพิ่นสิหดขี้ดินเนาะจ้ะเพิ่นแก่ หาเอาเพื่อได้อ๋อเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดอืดเฮ็ดยาก นี่จ้ะนี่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 จ้ะ แต่บ่ลูกน้อยเพิ่นเน่ามาจ้ะจ้ะพี่น้อง นี่บ่จ้ะนี่นี่เคลียร์เอาเด้อจ้ะพี่น้องจะเห็นเพิ่นนี่ อืมจ้ะนี่ บ่แม่นว่า นี่บ่จ้ะนี่ ต้องได้เคลียร์เอาจ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ นี่จ้ะ กระดอกอ่อนเพิ่นได้เคลียร์เอาเห็นบ่ล่ะจ้ะนี่เพิ่นบ่พ่นให้เฮาเบิ่งเด้จ้ะพี่น้อง เพชรปีนี้ก็แปลกอยู่จ้ะออกหลายรุ่น บ่คืองวดคือคือปีกายนี่ บ้านนี้นั่นโอ้ยเพิ่นก็แก่เบิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ นี่มาจ้ะนี่ อ่อนอยู่จ้ะ แต่กำมือหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ที่หาเบิ่งจ้ะ เพื่อเพิ่นได้แก่เห็นบ่ล่ะจ้ะนี่ โอ้เหลือกเหลือกกัดจ้ะ เขาบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเพิ่นได้ เพิ่นบ่พ้นให้เฮาเก็บ เห็นบ่จ้ะนี่ เห็นบ่ล่ะนี่เคลียร์หาจึงเห็นจ้ะนี่ เล่มเอาเพื่อได้แกงจ้ะ ได้มาแบบตอนบ่ายๆจ้ะฝนตกแห้ง เบิ่งพระลานแหลกก็บ่คือ จ้ะก็เลยมารอเบิ่งพระลานที่สองจ้ะนี่ มันเด้อนะ เบิ่งหาเด้อจ้ะ อืม อืม เพิ่นบ่ได้ออก ออกบ่คือปีกายจ้ะ ที่เพิ่นไปหาตามภูเพิ่นก็ได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ได้บ่ได้ขึ้นภูนำเพิ่นจ้ะเดี๋ยวจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ เฮ็ดพอจ้ะ ตัวนี้เพิ่นพ่นเด้อจ้ะ โอ้ยอ่อนอยู่จ้ะยายเอ็มบีถิ่ม ให้มันจ้ะนี่ ยายว่าแต่มันแก่ เก็บไปนำ เลือกไปนำจ้ะพี่น้อง ถ้าแก่ยายก็ถิ่มยายบ่เอา ขนาดพอตกแห้งเพิ่นยังบ่พ้นเด้อจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง จ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวยายสิมือหลักอยู่บ้านเด้อจ้ะ เพราะว่า ยายปาดไปมันก็อัน ถิ่มเนาะจ้ะ จ้ะ มอง แล้วก็ไปน้องมาจ้า มาจ้ามาเอาน้ำยายนี่นี่ยายเลี้ยวเห็นไหวเลยจ้ะพี่เนาะ ตัวนี้ยานแก่อยู่อุ้ยแม่นอีหลีจ้ะนี่แก่จ้ะนี่ พ่นพ่นจังซี่เพิ่นสิแก่เห็นบ่จ้ะนี่ ถ้าแก่ยายก็สิบีบถิ่มถิ่มจังซี่ละจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่เนาะ ตัวนี้อ่อนจ้ะนี่ ถ้าแก่ยายบีบถิ่มเลย ยายบ่เอาได้ค่ะมันแก่ เดี๋ยวทะลุนต่อได้อจ้ะ พอไข่พ่นจะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เสียไปปนจะเฮ็ดละโงกดอกเดียวแล้วเนาะจ้ะนี่ งามเลยจ้ะนี่ หาเห็ดเพาะก็บ่คือจ้ะพี่น้องก็ได้อยู่จ้ะหาบ่หลายจ้ะอีกดอกหนึงจ้ะพี่น้องนี่ งามอยู่จ้ะไข่พ่นจ้ะ จ้าไม่เพิ่นออกจะไหนเนาะจ้ะพี่น้อง พอบ้านหนึ่งจ้ะนี่ หมดก็ขึ้นจ้ะ แต่ว่าบ้านใหม่จ้ะงามอยู่จ้ะ เอาคือเก่าเลยไปปนเศษไข่เนาะจ้ะกูสิได้ เห็นบานเดียวจะได้จะบ่มีหมูมีผวกจักแม่เพิ่นออกหรือจังได หรือฝนตกแห้งบ่จ้ะ บ่เห็นมีหมูมีผวกจ้ะ เบิ่งหาจ้ะยายสิอวยเมื่อละจ้ะ เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานอยู่โลดว่าสิได้พ่อปนหรือบ่พ่อปนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิว่าพ่อแกงคือสิบ่คือดอกจ้ะมื้อนี้ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องได้อยู่จ้ะบ่หลายจ้ะ แต่เฮ็ดเพาะกับประมาณกำหนึ่งเด้อจ้ะก็มีเฮ็ด หนวกดอกหนึ่งก็เฮ็ดไข่โพ่นสองสามดอกจ้ะ แต่ก็เพิ่งข้ามดอกหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วยายก็ได้ปลาปลาดุกอันที่ขวมาที่ลงเอออันทายพี่น้องเบิ่งแล้วจะได้ตัวหนึ่งจ้ะเนาะจ้ะพี่น้อง สมไว้ไว้ส วันอาทิตย์เด้อจ้ะ วันที่ยี่สิบสามจ้ะพี่น้อง มาตามหาเฮ็ดอันให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดหยังสิออกเนาะจ้ะ เอซี่ไปถามยายมาหลายวันไปหาเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ยายเพิ่นเนาะ บ่มีเด้อจ้ะ ยายบ่แนะนำมาเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ามันออกยายเชียลงคลิปให้เบิ่งอีดอกจ้ะนี่ได้เท่านี้จ้ะยายมาจนเมื่อยจ้ะเห็นบ่พี่น้องนี่ รวมมีติดน้ำดับจ้ะ คลิปนี้จะพักไว้เท่านี้ละจ้า